ว่ากันว่า ศาลาข้างทางแห่งหนึ่งที่โคราช มีผู้หญิงคนหนึ่งตายเพราะรถพุ่งชนเข้ามา ตั้งแต่นั้นมาใครผ่านก็เล่ากันว่า เธอยังยืนรอรถอยู่ที่เดิม ชาวบ้านเลยสร้างศาลาใหม่แทน แต่กลางคืน ก็ยังมีคนแอบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรอเงียบๆ บางคนขึ้นไปนั่งข้างๆ จะลองชวนคุย เธอก็ไม่ตอบ จนเวลาผ่านไป เริ่มได้กลิ่นเน่าโชยมาเบาๆ หันไปอีกที ร่างนั้นแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่คน ใครที่กล้ารอรถที่ศาลาแห่งนั้นตอนดึกๆ อาจจะได้นั่งรอรถแทนเธอ และอาจไม่ได้กลับบ้านอีกเลย คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ ว่ากันว่า สวนสนุกแฮปปี้แลนด์ที่เคยคึกคัก ทุกวันนี้ปิดร้างไปนานแล้ว แต่กลับมีเสียงหัวเราะดังออกมาจากความมืด คืนหนึ่ง เครื่องเล่นพังถล่มลงมา ทับตัวตลกประจำสวนสนุก ตั้งแต่นั้นมาคนที่ผ่านแถวนั้นยามดึก ต่างเล่าว่าเห็นเงาตลกยืนอยู่ใต้ชิงช้าสวรรค์ ชาวบ้านบางคนบอก ทุกคืนวันพระ จะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ แก๊งวัยรุ่นที่เคยลองดี ส่องไฟฉายเข้าไปในสวนสนุก เห็นหน้าตลกแวบหนึ่ง ก่อนจะหายไปกับเงามืด รปภที่เคยเฝ้าเล่าว่า ไฟในสวนสนุกติดขึ้นเอง เรื่องนี้เล่าต่อกันมาว่า แม้สวนสนุกจะปิดไปแล้ว แต่ผีตัวตลกยังเปิดการแสดงอยู่ทุกคืน คุณล่ะ กล้าเข้าไปฟังเสียงหัวเราะนั้นด้วยตัวเองหรือเปล่า คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ ถ้าคุณเดินเข้าป่าลึกสุโขทัยแล้วได้ยินเสียงช้างร้องตอนเที่ยงคืน จงระวังให้ดี ว่ากันว่า ครั้งหนึ่งในสุโขทัยเคยมีช้างเผือกศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน แต่วันหนึ่ง มันตายอย่างผิดธรรมชาติ บางคนว่าโดนล่า บางคนว่าโดนสาปวิญญาณของมันไม่ไปผุดไปเกิด กลับวนเวียนอยู่ในป่าลึก กลางดึก ชาวบ้านที่ผ่านไปแถวนั้น มักเล่าว่าได้ยินเสียงกิ่งไม้หักทีละต้น เหมือนมีบางสิ่งมหึมาเดินตามมา และบางคืน ก็มีคนเห็นเงาช้างร่างใหญ่ ตาแดงเรืองแสง สะท้อนออกมาจากในหมอกก่อนจะหายไปกับความมืด บางคนเชื่อว่า ผีช้างเผือกยังเฝ้าป่าลึกอยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงช้างร้องกลางคืน คุณจะกล้าเดินเข้าไปหรือเปล่า คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ คุณเคยได้ยินไหม ห้วยกระบอกที่ราชบุรี ป่าเงียบ แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงเรียกที่หลอกหลอน เล่ากันว่าสมัยก่อน ห้วยกระบอกเป็นทางล่าสัตว์ หลายคนพลัดตกเขา หลงป่า หรือตายอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นยังไม่ไปไหน กลางคืน ใครเดินผ่านจะได้ยินเสียงคนคุ้นๆ เรียกชื่อคุณ ดังมาจากในพงไม้ แต่พอหันไปกลับไม่เห็นใครเลย บางคนวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เสียงนั้นยังตามมาติดๆ เหมือนใครกำลังก้าวตาม ห้วยกระบอกจึงถูกเรียกว่าเป็นที่รวมวิญญาณเฮี้ยน คุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองจากป่ามืดๆ จะกล้าหันไปไหม คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ กลางกรุงเทพ มีพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ที่ไม่ได้เก็บแค่ของโบราณ แต่ยังเก็บวิญญาณมากมายไว้ด้วย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร กลางวันเต็มไปด้วยผู้คนเดินชมของโบราณ แต่พอถึงยามค่ำ เวรยามเล่าว่ามักเห็นเงานักรบเดินวนรอบตู้จัดแสดง เสียงเกราะและดาบกระทบกันเบาๆ ลอยมากับลมราวกับยังมีการฝึกซ้อมอยู่ในเงามืด เหมือนวิญญาณนักรบยังคงทำหน้าที่เฝ้าสมบัติของแผ่นดินไม่เคยหยุดพัก แต่เรื่องราวที่น่ากลัวที่สุด ไม่ได้อยู่ที่เงานักรบเหล่านี้ เพราะลึกเข้าไปในห้องแสดง ยังมีเครื่องทรงโบราณ และนั่น คือจุดเริ่มต้นของความลึกลับ ว่ากันว่าเครื่องทรงโบราณในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีเจ้าของ หลายคนเล่าว่าเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ นั่งนิ่งข้างตู้จัดแสดง พอเดินเข้าไปใกล้ ร่างนั้นกลับเลือนหาย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำอบจางๆ บางคืน เสียงดนตรีไทยโบราณก็ดังขึ้นเอง และหน้ากากไม้ในตู้ บางครั้งกลับเหมือนยิ้มตอบกลับมา หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่เก็บอยู่ที่นี่ไม่ได้มีแค่โบราณวัตถุ แต่ยังมีวิญญาณของผู้เคยครอบครอง ยังคงเฝ้ามองอยู่ทุกค่ำคืน คุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าของเก่ามีวิญญาณสิงอยู่ คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ คุณเคยได้ยินไหม ว่าบ้านพักครูร้างในลพบุรี บางหลังไม่ควรเข้าไปแม้แต่ก้าวเดียว โรงเรียนแห่งนี้อยู่ใกล้ค่ายทหาร ทหารเวรยามที่เดินผ่านในเวลากลางคืน มักเห็นเงาดำลอยผ่านหน้าต่าง โรงเรียนยังคงเปิดสอนอยู่จนทุกวันนี้ แต่บ้านพักครูไม้สองชั้นหลังเก่าถูกปิดร้างมานานแล้ว เพราะครั้งหนึ่ง เคยมีครูผู้หญิงเสียชีวิตปริศนาในห้องพัก ที่น่าขนลุกคือ มีกลุ่มนักเรียนวัยรุ่น อยากลองของ แอบเข้าไปสำรวจห้องพักนั้นตอนดึก พวกเขาเล่าว่า มีเสียงลากเก้าอี้ เสียงร้องไห้ปริศนาทั้งที่ในห้องไม่มีใครอยู่ และตรงมุมห้อง มีผู้หญิงนั่งก้มหน้าอยู่จริงๆ กลุ่มเด็กนักเรียนทัก เธอนั่งเงียบ แต่ถ้าเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ คุณล่ะ ยังกล้าเข้าไปในบ้านพักครูเก่าหลังนี้ไหม คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ ว่ากันว่า อายุ ยี่สิบห้า คือวัยเคราะห์หนัก บางคนบอกว่านี่แหละ คือช่วงที่ชะตากรรมทดสอบ มีคนในพันทิปเล่าว่า ตอนอายุ ยี่สิบห้า เขาเจอเรื่องแปลกๆ คืนหนึ่ง นอนอยู่ดีๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีเงาดำทับทั้งตัว หายใจแทบไม่ออก พยายามจะขยับก็ขยับไม่ได้ แล้วมีเสียงกระซิบแผ่วๆที่ข้างหู ว่าหนีไม่พ้นหรอก หลังจากนั้นไม่นาน เขาประสบอุบัติเหตุรถชน แต่รอดมาอย่างหวุดหวิด เหตุการณ์มันต่อเนื่องกัน จนเขาเริ่มเชื่อว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จนถึงทุกวันนี้เขายังมั่นใจว่า ทั้งหมดคือเคราะห์ของวัย เบญจเพส แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องนี้ไหม หรือคิดว่ามันก็แค่ความบังเอิญ คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ ว่ากันว่า ฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่ง เคยมีโชว์ที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ต่อหน้าผู้คนเป็นร้อย โชว์นั้นเป็นโชว์ดัง ครูฝึกกล้าเอาหัวสอดเข้าปากจระเข้ยักษ์ แต่วันหนึ่งมันปิดปากงับลงทันที เลือดสาดเต็มเวที ต่อหน้าผู้ชมที่กรีดร้องสุดขีด ตั้งแต่นั้นมา คนที่ทำงานที่นี่ตอนกลางคืน เล่าว่ายังได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือ ดังลอดออกมาจากบ่อที่ปิดไฟสนิท บางครั้ง เงาครูฝึกในชุดโชว์ ยังเดินวนรอบบ่อ จนทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ่อจระเข้คนเดียวในยามค่ำคืน แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงตะโกนในความมืด จะกล้าหันไปมองหรือเปล่า คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ กลางคืนที่อยุธยา เคยมีคนเห็นเงาผู้หญิงแก่เดินวนอยู่แถววัดเก่า ใครเจอเข้า บอกเลยว่า ไม่มีวันลืม เขาเล่ากันว่า ยายสวง เป็นหญิงชราที่อยู่ลำพังในเรือนไม้เก่าๆติดกับโบราณสถาน วันหนึ่งเธอจากไปอย่างเงียบเหงา ไม่มีใครรับรู้ วิญญาณเลยไม่ไปไหน บางคืนคนที่เดินผ่านวัดร้าง จะเห็นยายในชุดเก่าๆ ผ้าถุงขาดขาดๆเดินโมนเยนอยู่ข้างศาลาร้าง ร่างซีดเหมือนเถ้าถ่าน เสียงพื้นไม้ลั่นตามจังหวะก้าวเท้าของเธอ ทำให้คนที่เจอ ตัวสั่นไปทั้งตัว เขาว่ากัน ถ้าคุณบังเอิญสบตากับยายสวง จะเห็นดวงตาว่างเปล่า เหมือนเก็บความแค้นเอาไว้ แล้วทันใดนั้น เธอจะหันหน้ามาใกล้ ชิดจนหายใจรดต้นคอ ถ้าเป็นคุณ คืนนี้เดินผ่านวัดเก่า แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลัง คุณจะกล้าหันกลับไปดู หรือจะรีบเดินต่อ <laughs> คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ ว่ากันว่า ทุกย่างก้าวที่ผีร้ายเหยียบย่าง ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นผู้ปราบให้สิ้นไป ในคัมภีร์พุทธ ท้าวเวสสุวรรณคือหนึ่งในจตุโลกบาล ผู้พิทักษ์ทิศเหนือ ยักษ์ใหญ่ผู้ถือกระบองศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าว่าเดิมทีท่านเป็นเศรษฐีใจบุญ คอยแจกจ่ายทานไม่รู้จักหมดสิ้น เมื่อสิ้นชีวิต ความดีนั้นส่งผลให้บังเกิดเป็นเทพยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ หน้าที่ของท่านไม่ใช่แค่คุ้มครองทรัพย์สมบัติ แต่ยังรวมถึงการปราบภูตผีปีศาจทั้งหลาย จึงไม่แปลก ที่รูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณจะปรากฏอยู่ตามวัดสำคัญทั่วไทย ไม่ว่าจะวัดสุทัศน์ในกรุงเทพ หรือวัดจุฬามณีสมุทรสงคราม ผู้คนต่างศรัทธา บูชาเพื่อความมั่งคั่ง และปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่เบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์นั้นยังมีความเชื่อว่า ผีร้ายทุกตนย่อมหวาดกลัวต่อสายตาท่าน เพราะยักษ์ผู้นี้ไม่ใช่แค่เทพคุ้มครอง หากแต่เป็นผู้พิพากษาวิญญาณทั้งปวง แล้วคุณล่ะ เคยเอ่ยนามขอพรต่อท้าวเวสสุวรรณหรือยัง
คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ
ว่ากันว่า สนามบินดอนเมืองที่เราใช้กันทุกวันยังมีคนเล่าถึง เงาผีทหารญี่ปุ่นที่ไม่เคยไปไหน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ดอนเมืองเคยเป็นฐานทัพญี่ปุ่น ว่ากันว่ามีทหารจำนวนมากเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศ หลังสงคราม มีคนงานและเจ้าหน้าที่หลายคนเล่าคล้ายกัน ว่าตอนดึกเงียบๆ มักเห็นชายแต่งชุดทหารญี่ปุ่น เดินอยู่ในอาคารร้างเก่าๆของสนามบิน บางครั้งยังได้ยินเสียงรองเท้าทหารก้าวเรียงแถวอยู่ตามทางเดิน แต่พอหันไปกลับไม่มีใครอยู่เลย เรื่องเล่านี้ไม่รู้ว่าเป็นแค่ภาพหลอน หรือวิญญาณที่ยังคงเฝ้าสนามบินอยู่ คุณล่ะ เชื่อเรื่องนี้ไหม
คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ
อย่าเปิดประตู ถ้าได้ยินเสียงพระเรียกชื่อกลางดึก เพราะนั่นอาจเป็นพระอุ้มหมากับชีอุ้มแมว มีตำนานเล่ากันว่า พระกับชีคู่หนึ่งเคยอยู่ในวัด แต่กลับหลงในไสยเวท ต้องคำสาปจนของเข้าตัว ถูกขับออกจากวัดแล้วหายไปพร้อมหมาและแมวที่เลี้ยงไว้ ไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มเห็นเงาพระอุ้มหมาเดินคู่กับชีอุ้มแมวในคืนพระจันทร์ดับ พวกเขาจะเดินไปเคาะประตูบ้าน ร้องเรียกเบาๆ แต่ใครที่เปิดประตูให้ จะไม่ได้ออกมาจากบ้านอีกตลอดกาล เขาว่ากันว่า ถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าตามด้วยเสียงแมวครางในคืนมืดสนิท พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวกำลังผ่านหน้าบ้านคุณอยู่ คุณล่ะ จะกล้าเปิดประตูไหม
คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ
ว่ากันว่าในตรอกเล็กๆของเยาวราช เคยมีโรงแรมจีนสามชั้น ชื่อลิ่วเหียง ที่เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สมัยนั้นที่นี่คือที่พักของพ่อค้าจากทั่วสารทิศ คืนหนึ่ง มีพนักงานสาวคนหนึ่งขึ้นไปเก็บผ้าที่ชั้นสาม แต่กลับพลัดตกลงมาตรงบันไดกลางตึก เสียชีวิตทันที ตั้งแต่คืนนั้น โรงแรมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกเที่ยงคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิง ลากถังผ้า ขึ้นไปชั้นบน หลายคนที่เคยพักเล่าว่าตอนกลางดึก มีคนเคาะประตู แล้วพูดเบาๆว่า ขอเก็บผ้านะ พอเปิดออกไป เจ้าของโรงแรมพยายามทำพิธีอยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งจะได้กลิ่นเน่าเหม็นลอยมา พร้อมเสียงฝีเท้าที่ดังจากบันไดเก่า สุดท้าย โรงแรมลิ่วเฮียงก็ต้องปิดตายไป และเมื่อไม่นานมานี้ อาคารนั้นถูกรีโนเวทเป็นร้านอาหารจีนหรู แต่ลูกค้าหลายคนกลับได้ยินเสียงลากถังมาจากชั้นบน ทั้งที่ร้านนั้นไม่มีใครใช้บันไดนั้นเลย
คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ
มีคนเล่ากันว่า ถ้าเข้าไปในอุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ส้วนตอนเย็น บางคนจะได้เห็นหุ่นหันมามอง ว่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อน มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งเดินทางไปทำรายงานที่อุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ส้วน จังหวัดฉะเชิงเทราอาจารย์ที่พาไปเตือนแค่ว่าอย่าเดินแยกกัน แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังเก็บข้อมูล หญิงคนหนึ่งในกลุ่มกลับเดินหลงไปอีกด้าน เธอเห็นหุ่นหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ มือชี้ขึ้นฟ้าเหมือนกำลังท่องบทสวดบางอย่าง ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเพียงแค่แสงเงาหลอกตา แต่แล้วหุ่นนั้นขยับหัวช้าๆ เสียงหายใจเบาๆ ดังขึ้นรอบตัว พอหันกลับมาอีกที หุ่นทุกตัวหันมามองพร้อมกันหมด คืนนั้นไม่มีใครเจอเธออีกเลย แต่คนแถวนั้นบอกว่า หลังจากวันนั้น หุ่นในอุทยานเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง คุณล่ะ จะกล้ามองตาพวกมันไหม
คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ
ว่ากันว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หนึ่งที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออสูรหรือภูตผีใดๆในสามโลก นั่นคือพญาครุฑผู้มีปีกทองคำดวงตาเพลิง และเสียงปีกดังกึกก้องสะเทือนฟ้า ตำนานเล่าว่าพญาครุฑคือโอรสของพระกัสยปะกับพระนางวินตา เกิดจากอำนาจแห่งไฟทิพย์มีร่างกายครึ่งนกครึ่งมนุษย์ และต่อสู้กับนาค เพื่อช่วยแม่ให้พ้นจากพันธกรรม พลังของครุฑยิ่งใหญ่ จนพระนารายณ์ยอมรับให้เป็นพาหนะ นับแต่นั้นมา ครุฑจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ในความเชื่อไทย ครุฑคือผู้คุ้มครองจากภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคล บ้านใดมีรูปครุฑอยู่เหนือประตู ผีร้ายจะไม่กล้าเหยียบย่าง และบางคนเชื่อว่าทุกครั้งที่ครุฑกางปีกเหนือแผ่นดิน คือสัญญาณว่า สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายได้สยบลงแล้ว คุณล่ะ เชื่อในอำนาจของพญาครุฑหรือเปล่า
คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาเลยครับ
ว่ากันว่าถึงวันนี้จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่เสียงที่ดังมาจากในคุกยังไม่มีใครอธิบายได้ คุกขี้ไก่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสยึดเมืองจันทบุรี ด้านบนเขาเลี้ยงไก่ไว้ ส่วนด้านล่างใช้ขังคนไทยที่ต่อต้าน มูลจากข้างบนตกลงมาใส่หัวคนข้างล่างทุกวัน คนที่ถูกขังร้องขอชีวิต แต่ไม่มีใครได้ออกไปอีกเลย จนสุดท้าย บางคนก็ยังตายทั้งที่ยังอยู่ในความมืดนั้น ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีคนมาเดินถ่ายรูปกันทุกวัน แต่มีนักท่องเที่ยวบางคนบอกว่า ตอนก้มมองเข้าไปในช่องอิฐเล็กๆ ด้านในคุก เขาเห็นเงาคนกำลังเงยหน้าขึ้นมามองกลับมา บางคนบอกว่าเป็นแค่แสงสะท้อน แต่บางคนบอกว่าเห็นตาแดงจ้องกลับมาเต็มๆ แล้วคุณล่ะ กล้าเข้าไปมองในนั้นไหม
ของขวัญจากคุณคือกำลังใจให้ DarkTales เล่าต่อไปครับ
ว่ากันว่าหลังห้าโมงเย็นเสียงฝีเท้าที่ดังอยู่บนเรือหลวงแม่กลอง ไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่เฝ้ายาม แต่เป็นเสียงของคนที่ไม่เคยได้ลงจากเรือลำนี้ เรือลำนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ผ่านสงครามมาแล้วนับไม่ถ้วน มีลูกเรือบางคนออกทะเลแล้วไม่เคยกลับฝั่งอีกเลย จนวันนี้ เรือแม่กลองถูกนำมาจอดเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ทุกคืนจะมีคนได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังเดินตรวจเวรอยู่บนดาดฟ้า บางครั้งยังได้กลิ่นควันน้ำมัน ทั้งที่เครื่องยนต์หยุดไปหลายสิบปี มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเคยเล่าว่าระหว่างปิดไฟ เขาเห็นเงาชายในชุดทหารเรือยืนอยู่หน้าห้องควบคุม พอจะหันไปดูให้ชัด เงานั้นก็หายไปทันที เขาเลยพูดได้แค่ว่า เรือลำนี้ยังมีคนเฝ้าอยู่ คุณล่ะ กล้าขึ้นไปบนเรือหลังพระอาทิตย์ตกไหม
ของขวัญจากคุณคือกำลังใจให้ DarkTales เล่าต่อไปครับ
กลางหมู่บ้านเมืองเอกจังหวัดปทุมธานี เคยมีบ้านหลังใหญ่ที่คนเรียกกันว่า บ้านบันไดแดง เป็นบ้านทรงยุโรปสองชั้น มีบันไดวนอยู่ตรงกลาง ตำนานเล่าว่าตอนก่อสร้างมีคนงานหญิงตกจากชั้นบนเสียชีวิต แล้วต่อมาก็มีคนผูกคอตายในบ้านหลังนั้น รวมทั้งหมดสี่ศพ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าอยู่แถวนั้นได้นาน หลายคนที่ย้ายมาอยู่ บ้านข้างๆ ยังอยู่ได้ไม่ถึงเดือนก็ต้องหนีออก เพราะตอนกลางคืนมักได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่บนบันไดบ้านร้าง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย คนขับวินแถวนั้นเล่าว่าเขาขี่ผ่านหน้าบ้าน เห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงหน้าต่าง อีกคนบอกว่าเห็นเงาผู้ชายห้อยอยู่บนชั้นสอง เหมือนคนกำลังผูกคอ ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นยังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ยามค่ำเสียงบันไดลั่นเบาๆ ยังดังอยู่ในลมเหมือนเดิม คุณล่ะ ถ้าขับรถผ่านตรงนั้นตอนดึกๆ จะกล้ามองเข้าไปไหม
ของขวัญจากคุณคือกำลังใจให้ DarkTales เล่าต่อไปครับ มีคนเล่ากันว่า บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งกลางทุ่งบางเลน ใครเข้าไปสำรวจตอนกลางคืน มักกลับออกมาไม่เหมือนเดิม บ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้างมากว่าสิบปี หลังเกิดเหตุสูญเสียในครอบครัวอย่างกระทันหัน ว่ากันว่าเจ้าของบ้านหญิงสาว ถูกพบอยู่ในห้องชั้นบนในสภาพที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอีกเลย แต่ไม่นานมานี้ มีกลุ่มวัยรุ่นกล้าลองดี ตั้งใจจะเข้าไปถ่ายคลิปภายในบ้านยามค่ำคืน พวกเขาเริ่มจากรอบนอกก่อนจะพบคราบสีเข้มบนผนัง และในคลิปยังได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ลอยมาจากชั้นบน คืนนั้นหนึ่งในพวกเขาเล่าว่า ตอนที่กำลังจะขึ้นบันได มีมือเย็นๆคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น และกระชากอย่างแรง ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นยังตั้งอยู่กลางทุ่งเหมือนเดิม ลมที่พัดผ่านตอนกลางคืน ยังมีเสียงคล้ายเสียงสะอื้นของใครบางคน คุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงนั้นจากในบ้าน จะกล้าเข้าไปดูไหม
ของขวัญจากคุณ
คือกำลังใจให้ DarkTales เล่าต่อไปครับ ทุกปีจะมีคนได้กลิ่นควันไหม้ลอยออกมาจากอาคารที่ปิดตายไปนานแล้ว บางคนบอกว่าเหมือนกลิ่นจากคืนปีใหม่คืนนั้น ว่ากันว่าในคืนนั้น เสียงเพลงดังที่สุดในเมือง ฝูงชนเต็มฟลอร์ ไฟสปอตไลท์หมุนสว่างทั่วเวที แต่ไม่นาน กลิ่นไหม้เบาๆ ก็เริ่มโชยขึ้นจากหลังเวที บางคนคิดว่าแค่พลุไฟ จนเพดานเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้ม เสียงคนตะโกนเปิดทาง ดังแข่งกับเสียงเพลง และในควันหนาทึบ ผู้คนต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด หลังเหตุการณ์ผ่านไปหลายปี ทุกคืนข้ามปี ยังมีคนได้ยินเสียงเพลงเบาๆ ลอยมาจากข้างใน ทั้งที่ตึกนั้นไม่มีไฟ ไม่มีคน คุณล่ะ ถ้าผ่านแถวนั้นแล้วได้กลิ่นไหม้ จะกล้าหยุดหันไปมองไหม
ของขวัญจากคุณ
คือกำลังใจให้ DarkTales เล่าต่อไปครับ